หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อย จากร้าน CFF Thailand นะครับ นี่คือ WE Knife รหัสคือ เจ็ดหนึ่งหก Charlie ชื่อรุ่นคือ Zephyr นะครับ Brown Titanium Handle with Carbon Fiber Inlay Black Stone Wash Satin Blade bohler m three ninety นะครับ มาดูกันเลยนะครับผม ในรหัสอยู่ตรงนี้นะครับ ดับเบิลยู เค เจ็ดหนึ่งหก Charlie นะครับ ทำไมผมอ่าน Charlie อ่าน Bravo อ่านอะไรอย่างนี้ เพราะว่าบางทีออกเสียงเนี่ย Z กับ C นะครับ G อะไรอย่างเงี้ยมันคล้ายกัน ก็เลยอ่านเป็น NATO Alphabet ไปเลยนะครับ Charlie ก็คือตัว Z นั่นเองนะ กระเป๋าผ้านะครับ WE Knife บางคนเรียก WE Knife ก็ไม่เป็นไรนะครับ นี่เป็นไขควงสำหรับไขมีดนะครับ เฉพาะของแบรนด์เขาเลยนะครับ เป็นพวงกุญแจให้มาผ้าเช็ดมีด กระดาษสำหรับเนี่ยคำแนะนำเว็บไซต์นะครับ แล้วก็สื่อมีเดียอื่นๆ มี ดับเบิลยู อี ไนฟ์ ดอท คอม sale and ดับเบิลยู อี ไนฟ์ ดอท คอม อีเมลนะครับ แล้วก็ Instagram นะ Facebook ผมไม่แน่ใจเขามีไหม แต่เขามี Instagram ด้วยนะครับ ไปตามกันได้เลย ตัวมีดก็มาในซองพลาสติกอีกชั้นหนึ่งนะครับ WE Knife เนี่ยไม่ค่อยตั้งชื่อรุ่นนะ เขาจะตั้งเป็นรหัสเลขนะครับ มากกว่า ไม่เหมือน ซี วี วี จะมีชื่อรุ่นด้วย แต่บางรุ่น ดับเบิลยู อี ก็มีชื่อนะ ก็แล้วแต่นะครับ น้ำหนักมีดเปล่าๆนะครับ เป็นกรัมนะหน่วย หนึ่งหนึ่งศูนย์ นะครับ หนึ่งร้อยสิบ กรัม ไม่หนักเท่าไหร่นะครับ กับมีดไซส์นี้แล้วก็เป็นไทเทเนียมด้วย ความยาวเมื่อพับอยู่ หัวท้ายอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดสาม เซนติเมตรนะครับ สี่จุดสาม นิ้ว มีดเมื่อกางออกมาแล้วนะครับ overall ทั้งหมด ผมเดาว่าน่าจะประมาณ เจ็ด นิ้วกว่านะครับ โอ้ เกือบจะ แปด นิ้วเลย เจ็ดจุดเก้า นิ้วนะครับ ยี่สิบจุดหนึ่ง เซนติเมตร ใบน่าจะประมาณ สาม นิ้วครึ่งไหม ใบ สามจุดห้า นิ้วนะครับ สาม นิ้วครึ่ง แปดจุดแปด เซนติเมตรนะครับ แปดจุดแปด แปดจุดเก้า เซน เกือบจะ เก้า เซนน่ะเนาะ น้ำหนักประมาณนี้นะครับ ก็ไม่ได้หนักมาก แล้วก็ตัวมีดเองหน้าตาดูมีเสน่ห์ใช้ได้เลยนะ เพราะว่าเห็นไหมว่าใบเขากับตัวด้ามเขาเนี่ยจะมีลักษณะคือทรงเป็นรีรีมม อ่า เหมือนบัวบัว เหมือนใบบัวนะครับ เหมือนกลีบใบไม้อะไรอย่างเงี้ย น่าสนใจดีนะครับ มาดูกันที่ใบเขาก่อน ใบเขาจะเป็นทรง spear นะครับ บางคนก็เรียกว่า drop นะครับ ก็แล้วแต่จะ drop ก็ได้จะ spear ก็ได้ไม่ใช่ปัญหา เขาจะมีลักษณะคือมี ramp นะครับ หรือว่าเป็นเนินขึ้นมาตรงบริเวณหลังใบมีดตรงนี้ พร้อมกับลาย jimping กันลื่นนะครับ เราสามารถจะวางพักนิ้วลักษณะนี้ได้สะดวกนะครับ แล้วก็ด้านหน้าถ้าขยับมาอีกก็วางแบบนี้ก็ได้ด้วยนะครับ ถ้าต้องการจะเอื้อมไป ส่วนสันมีดจะมีการลบความเหลี่ยมตรงนี้นะครับ ปาดออก แล้วก็จะมีการลบความหนาส่วนสัน เพื่อช่วยในการแทงผ่านที่ดีขึ้น ลดน้ำหนักมีด แล้วก็ทำให้มีดดูมีความเพรียวเรียวแหลมขึ้น รูที่เจาะมานี้ใช้ในการเปิดมีดด้วย และเป็นการเพิ่มดีไซน์ด้วย ซึ่งถ้าลองสังเกตดูดีๆในรูเขาจะทำการคราวมาหมดเลยนะครับ ปาดลบความคมมาหมดเลย แล้วก็ saber line ระหว่างคมกับส่วนด้านข้างแล้วก็สันรอยรอยต่อต่างๆนะครับทำออกมาได้คมชัดมากแล้วก็เก็บงานได้ดีมากๆด้วย ส่วน finishing ผิวก็จะเป็นสีดำนะครับ ที่เป็นส่วนที่เป็นคมตัดและเป็น selvedge หรือว่าเป็น forged edge แต่ส่วนที่เป็นด้านข้างแก้มมีดจะเป็น satin line นะครับ แล้วก็ด้านดำด้านในก็เป็นสีดำ ซึ่งน่าจะทำดำมาหมดก่อนนะครับ stone wash เสร็จแล้วก็ค่อยไปขัดซาตินอีกทีทำยากอยู่นะแบบนี้ผมว่า ส่วนของอวัสดุอื่นๆที่ใช้ก็คือเป็นด้ามนะครับ ไทเทเนียมมันลอยทั้งหมดเลย เราจะมีการแปะ overlay เข้าไปนะครับ inlay overlay เข้าไป อันนี้ก็จะเป็นแผ่นคาร์บอนไฟเบอร์แท้ๆเลยนะ แปะลงไป แล้วก็ถ้าเกิดลองสัมผัสลูบดูเนี่ย จะไม่รู้สึกสะดุดมือนะครับ จะรู้สึกแค่ว่ามันต่างกัน เพราะว่าไทเทเนียมมันเป็นโลหะเย็นๆ แล้วก็สากนะครับ ส่วนคาร์บอนไฟเบอร์มันจะลื่นๆนะครับ แล้วไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่ ถ้าลองขยายภาพให้ดู พี่ๆจะเห็นว่าเป็น gap แทบจะไม่รู้สึกเลยนะ ถ้าหลับตาลูบเนี่ย ไม่รู้สึกอะไรเลยนะครับ มันเนียนมากๆเลย ด้ามจะมีการ crown คือทำให้มันมนนะตรงสันด้านบนด้านล่างนะครับ เป็น step ที่ หนึ่ง แล้วก็ step ที่ สอง ซึ่งเป็นการจะใส่ใจในการออกแบบและผลิตมากๆนะครับ ส่วนฮาร์ดแวร์ที่มีทั้งหมดเลยที่เห็นนี้จะเป็นสกรูไทเทเนียมหมดเลย สีฟ้าๆน้ำเงินน้ำเงินนะ เป็น accent คลิปก็เป็นไทเทเนียมด้วยนะครับ เป็นคลิปทรงปากกาเจาะรูมา เหน็บในกระเป๋าดึงเข้าออกง่าย แล้วก็ด้านหลัง spacer ก็เป็นไทเทเนียมเหมือนกัน เจาะช่องระบายมาด้วยนะครับ ลดน้ำหนักไม่ได้ปิดทึบๆซะทีเดียว ปิดนะแต่ไม่ทึบนะครับ จะเป็นช่องให้เห็นข้างหลังเห็นไหมนะครับ ทะลุลงไป แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นช่องด้วยนะครับ สวยมากเลย ส่วนรู lanyard หรือว่ารูร้อยสายเชือกอยู่ตรงท้ายเกือบจะปลายด้ามสุดนะครับทำให้ร้อย bead ร้อยสายล่ามกันหล่นกันหายได้ คลิปเนี่ยถอดได้นะครับ แต่ว่าย้ายฝั่งไม่ได้นะครับ ติดตั้งมาแบบด้านขวาเท่านั้น ระบบล็อกและระบบช่วยกาง ระบบช่วยกางเป็นระบบ Flipper Tab แบบด้านหลังนะครับ ดันแบบนี้เพื่อเปิด กับอีกอันนึงคือดันที่รูนะครับ ซึ่งรูดันได้โอเคนะ ถือว่าโอเคนะครับ ดันแบบนี้เปิดได้อยู่นะครับ ด้านซ้ายก็ได้ด้วยนะครับ ด้านซ้ายดูเหมือนจะดีกว่าด้านขวาอีกมั้งนะครับ จะ flick แบบนี้ก็ได้ หรือว่าจะเป็นการ flick นะครับ ด้านนี้ก็ได้นะครับ ได้ด้วยนะครับผม ดูทำมาใช้งานได้ แล้วก็ flipper ก็ทำงานได้ดี ระบบล็อกนะครับ นิรภัยเป็น อาร์ ไอ แอล นะครับ หรือว่า Reef and Trigger Lock Frame Lock นั่นเองนะ เป็น Titanium Frame Lock ผ่ามา แต่ว่าพอเขามีแผ่นคาร์บอนไฟเบอร์มาแปะแบบเนี้ย มันเลยทำให้ดูเหมือน liner นะครับ ไม่เหมือน Titanium frame lock จริงๆ มันเป็น Titanium frame lock นะครับ แค่แปะอันนี้ซ่อนไว้เวลาจับก็เลยเป็นข้อดีให้เรามีพื้นที่ในการ grip มากขึ้นนะครับ โอกาสที่จะไปบีบ lock bar แล้วเปิดไม่ออกนะครับ มันก็น้อยลงด้วย เพราะเราขยับมาตรงนี้ได้นะครับ เราเปิด เนี่ยแบบเนี้ยมันจะมีปัญหาถ้าบีบบีบแน่นนะครับ แต่ถ้าเราจับดีๆ มันจะเปิดออกนะครับผม เนี่ยแบบเนี้ยได้สบายๆ ตัว lock bar มี steel insert นะครับ เพราะว่าไทเทเนียมมันอ่อน ถ้าไปบดเบียดกับใบมีดที่เป็นโลหะแข็ง มันจะเกิดอาการติดเปิดปิดไม่ได้นะครับ แล้วก็ป้องกันการสึกหรอความเสียหายด้วยก็ฝังสเตนเลสไว้เรียบร้อยเลยนะครับ สะดวกดีนะครับ ลื่นๆดี ตามนี้เลยนะครับ ก็เป็นผิวไทเทเนียมสีออกเทาอมน้ำตาลนิดๆนะครับ แล้วก็sandblast มาฝัง inlay มาด้วย ด้ามก็มนทั้งหน้าทั้งหลัง ส่วน ergonomic นอกจากจะจับแบบนี้แล้วนะครับ เราสามารถจะจับ reverse ได้สะดวกด้วยนะ เหมือนเป็น tactical EDC นะครับ แล้วใบก็เป็นทรงแบบ drop point spear point ที่หัวโตนะครับ ปลายแหลม ด้านล่างก็มีcurve นิดนึงนะ ป่องๆ แบบนี้เหมาะกับการใช้สไลด์ตัดหั่นผ่าน การขึ้นคมเป็นแบบ flat นะครับ แบบคมแบนสูง หรือว่าจะเป็น high saber grind ก็ตามนะครับ ค่อนข้างที่จะมีประสิทธิภาพในการแทงผ่าน การสไลด์ตัดผ่านด้วย แล้วก็เป็นมีดที่หน้าตาดูสปอร์ตประมาณหนึ่งเลย ส่วนตัวผมว่ามันเป็นมีดที่หน้าตาสปอร์ตเลยแหละนะ บางคนชอบไหมนะครับ ส่วนตัวผมว่าผมว่ามันก็ดูสปอร์ตดีดูซิ่งประมาณหนึ่งนะครับ แต่ก็ต้องดูความดูมีความแบบละมุนด้วยนะ มันไม่ได้เป็นทรงทันโตะทรงแบบ Wharncliffe อะไรแบบนั้นนะครับ แล้วด้ามเองก็จับถนัดพอสมควร จุดหมุนน่าจะเป็น ball bearing ด้วยนะครับ ball bearing แน่ ๆ ถ้าแบบนี้นะครับ drop แบบนี้นะครับ แล้วล็อก detent เปิดแบบ flipper ดีกว่านะครับ ถนัดกว่าแบบที่ใช้ไอตัวแบบนิ้วดันแบบนี้ที่รูนะครับผม โลหะผลิตใบนะครับ เหมือนจะมีเขียนไว้ตรงไหนสักที่หนึ่งผมเห็นแวบๆตะกี้นะครับ ดูก่อนแป๊บหนึ่ง มีไหมไม่รู้เนาะ พี่ๆเห็นกันบ้างไหมอ๋อ นี่ไงตรงนี้ Civivi กับ WE Knife ชอบซ่อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เป็น bohler m สามเก้าศูนย์ เอ็ม สามเก้าศูนย์ ซึ่งเป็น stainless steel เกรดสูงนะครับ ทนการเสียดสีสูงรักษาคมดี แข็งลับยาก แล้วก็ทนสนิมมากด้วยนะครับ นี่นะ เอ็ม สามเก้าศูนย์ ผลิตในออสเตรียนะครับ ใบนะครับโลหะจากออสเตรีย ก็ cool ดีนะ chic chic cool cool ดี ยังไงถ้าเกิดชอบมันก็ลองเข้าไปดูในเว็บไซต์นะครับของ Civivi หรือว่าจะเป็นเว็บไซต์ CFF Thailand ก็ได้นะครับ แล้วก็เล่มนี้ราคาดุเดือดอยู่เหมือนกันนะครับหมื่นกว่าบาทนะครับหมื่นหนึ่งอ่าหมื่นห้าพันสี่ร้อยบาทนะครับ WE Knife นะครับ WE Knife หนึ่งเจ็ดหก Zephyr นะครับ หนึ่งเจ็ดหก C หนึ่งเจ็ดหก C Zephyr เขาบอกเป็น brown ด้ามสีน้ำตาลเนาะมันเป็นเออก็แบบไทเทเนียมน้ำตาลน้ำตาลจริงๆอะแหละเทาๆน้ำตาลน้ำตาลนะครับ brown ไทเทเนียม เออจริงด้วยเนาะสวยดีนะครับ สวยดี เปิดสนุกด้วยแล้วก็ด้ามก็มน วัสดุก็พรีเมียมด้วยนะครับ ลองไปดูกันนะครับใน playlist WE Knife แล้วก็ Civivi ขอบคุณร้าน CFF Thailand ที่เอื้อเฟื้อให้มีรีวิวนี้ แล้วเจอกันใหม่episode หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดี และขอบคุณมากครับ HEBI RAIDEN out.